สวัสดีทุกคนนะครับ แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา ก็รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกันช่วยกันได้ไหม ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอกรีดหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากครับ ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด ก็คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง คงมีสิทธิ์ วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ ก็อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ ขอเสียงสมาชิกเมืองไทยสมายคลับหน่อยได้ไหม สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่คอนเสิร์ตนะฮะ Rocking on the Star นะครับผมวันนี้มีเพลงมาฝากเยอะแยะมากมายเลยเพลงไหนร้องตามได้ช่วยกันร้องดังนะครับผม ท่อนต่อไป พร้อมกัน อยากขอ ให้เธอเริ่มต้นใหม่ ดังอีกเก็บ ชื่นใจมาก เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไปก็ขอไปส่องไปสาหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ ให้ เธอ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกเมืองไทยสมายคลับทุกคนนะครับวันนี้ น่ารักมากเลยนะฮะสวยมากเลยทุกคนเพราะไฟมืดๆอยู่ก็จะเห็นอะไรที่ ไม่ค่อยชัดเจนนะครับผมแต่ว่าชัดเจนในใจผมเสมอนะฮะ เอาละวันนี้เป็นวันหยุดของทุกคนแล้วก็เป็นวันที่ทุกคนได้มีโอกาสมาร่วมงานกับเมืองไทยสมายคอนเสิร์ตก็มีเพลงมาฝากเยอะแยะมากมายเลยคือวันนี้เนี่ยจะบอกว่า ตั้งแต่เสื้อผ้าที่ผมเตรียมนานมากนะครับเพราะว่าการที่กันนภัทรจะใส่สีชมพูไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับผม นี่คือสีที่ตรงกับเมืองไทยประกันชีวิตเลยนะ แล้วก็ผมจะบอกว่าผมเองก็ได้มีโอกาสได้ผูกพันกับทางเมืองไทยประกันชีวิตมา ถ้าใครจำได้นะฮะผมเคยเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกับใครฮะ ฤทธิ์เมื่อประมาณหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ถึงก็จะมีโฆษณาตัวหนึ่งที่ออกมาครับอยู่ประมาณไม่กี่วัน <laughs> ล้อเล่นก็ถือว่าผูกพันมากครับแล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่ทางเมืองไทยสมายคลับให้ผมมา ร่วมสร้างความสุขในวันนี้กับทุกคนนะครับก็มีเพลงมาฝากเยอะแยะมากมายเพลงต่อไปขอมอบให้กับความรักความผูกพันที่ทางเมืองไทยสมายคลับนะครับผมได้อยู่คู่กับสมาชิกทุกคนเสมอมานะครับเพลงนี้ รักแท้อยู่ในกาลเวลาครับ เดินไปหาได้ไหมอ่ะ อ๋อไม่ได้ใช่ไหมว่า ไฟอย่าตกนะไฟ สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ ครับ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง